ต่อกันที่ อี พี สอง คนตายแล้ววิญญาณไปไหน เออ มาต่อกันพูดถึงคลิปที่สองเลยนะครับ คนตายแล้วไปไหนเนาะ เราพูดถึงมามาถึงเรื่องตรงนี้แล้วเนาะ มาถึงเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรละที่จะปรากฏเขาเรียกว่ากรรมนิมิต ขณะนั้นน่ะมันก็จะเห็นภพของตนเองที่ตนเองกำลังจะได้ไปก็คือ นรกภูมิ มันก็จะเห็นอย่างนั้นเลยนะครับ ซึ่งถ้าเป็นคนที่มีบุญ แล้วเวลาที่กำลังจะตาย แล้วจิตใจสงบอ่ะรู้เนื้อรู้ตัวรู้กายรู้ใจขณะนั้น มันก็จะเกิดนิมิตเหมือนกัน แต่นิมิตที่เห็นเนี่ย มันก็จะทำให้เห็นพระพุทธรูปที่ตนเองกราบไหว้ เห็นผลบุญที่ตนเองเคยทำมา ขณะนั้น วิญญาณไปสร้างภพละ สร้างภพคืออะไรก็คือกุศลกรรม คือทางที่ดีนะ คือไปสร้างภพละ ขณะนั้นวิญญาณนั้นไปสุคติภพแน่นอน อืม ประมาณนี้ ถ้าคนกำลังจะตาย วิญญาณวิญญาณเกิดชักดิ้นชักงอตาค้าง ไปด้วยความเจ็บปวดทุกข์ทรมาน เจ็บปวดเวทนา อาการเจ็บปวดเวทนาเกิดขึ้น เจ็บตามเนื้อตามตัวไม่สามารถควบคุมสติได้ ตกนรกแน่นอน ตถาคตเนี่ยท่านตรัสว่า ขณะที่เราคิดเรื่องอะไรเนี่ย ก็คือมันจะเกิดสองกลุ่มใหญ่ๆในอนาคตเราแน่นอน ถ้าเราคิดเรื่องในสิ่งที่เป็นกุศลกรรม คือความดี คือจิตที่ตั้งมั่น จิตที่สงบ อนาคตไปสุคติไปสวรรค์ แต่ถ้า ความคิดเป็นอกุศล มีอิจฉาริษยา มีความโกรธ มีโลภะคือความโลภ แล้วก็มีราคะ ประมาณนี้ วิญญาณไปตั้งอาศัย คือทุกขติ อนาคตตายไป ตกนรกแน่นอน แม้จะทำบุญทำทานมา บุญทานช่วยเหลือได้ไหม คำตอบก็คือไม่ได้ มันคนละเรื่องกัน เพราะจิตเศร้าหมอง เออ ฟังให้เข้าใจนะ ฟังให้เข้าใจอย่าหลงประเด็น เพราะจิตเศร้าหมอง บางคนเนี่ย คนตาย ญาติพี่น้องก็มักจะเอาของกินเอาอะไรไปให้ วิญญาณไม่ได้รับนะ วิญญาณจับต้องไม่ได้นะ เพราะมันคนละภพคนละชาติกัน วิญญาณไม่ได้รับนะ คนละภพคนละชาติกัน จับไม่ได้ ได้ก็คือจิ้งจก เดี๋ยวจะเล่าให้เข้าใจก่อนว่าเวลาที่เราไปที่วัดเนี่ย ไปฟังพระสวดอภิธรรมเนี่ย เขาสวดให้วิญญาณผีฟัง หรือสวดให้คนเป็นฟัง คำตอบก็คือ สวดให้คนมีชีวิตนี่แหละฟัง ภาษาบาลีมันก็แปลอยู่ว่า ภาษาบาลีก็แปลอยู่ว่า เคยทำบุญอะไรมาบ้าง ตั้งแต่มีชีวิตมาเคยสั่งสมบุญอะไรมาบ้าง มันจะแปลแบบนี้ รูปนามเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นธรรมดา ประมาณนี้ ธรรมทั้งปวงไม่เที่ยงแท้หนอ มันแปลความหมายอย่างนี้ ให้อะไร ก็ให้คนมีชีวิตเนี่ยแหละ ฟัง ไม่ใช่ให้คนตายฟังนะ ใครที่บอกไปให้คนตายฟังนี่ คุณเข้าใจผิด ไม่ถูกต้องนะ ให้คนมีชีวิตฟัง และผลบุญก็จะส่งไปหาผู้ตาย ประมาณนี้ ส่วนเรื่องที่บอกว่า ถ้าทำบุญทำทานมาแล้ว ตอนที่คนตายตายไปแล้วเนี่ย มันจะทำให้คนตายเนี่ยไปสวรรค์ได้ อย่างนั้นเนี่ย ถ้าคนตายเนี่ยเคยสร้างวิบากกรรมสร้างอะไรมาก็ไม่ต้องรับกรรมมาสิ ผิด อันนี้ไม่ใช่ บุญก็ส่วนบุญต่างหาก กรรมก็ส่วนกรรมต่างหาก มันไปแก้วิบากกรรมไม่ได้ นะ คนตาย เคยสร้างวิบากกรรมไว้ตอนมีชีวิต เคยสร้างกรรมอะไรมาก็ตาม ยังไงก็ต้องได้รับ แล้วทำบุญล่ะได้รับไหม รับเหมือนกัน แต่มันลบล้างกรรมไม่ได้ เออ มันคนละเรื่องกัน เราต้องเข้าใจนะ ไม่ใช่ว่าพอเราไปทำบุญทำทานให้ คนตายก็จะต้องพ้น พ้นกรรม อันนั้นเข้าใจผิด อันนั้นไม่ถูกต้องนะ ประมาณนี้ครับ